เป็นเวลากว่า สิบสอง กว่าวันแล้วที่ Toilet Tower Defense แม่งยังไม่กลับมาสักที วันนี้เนี่ยผมมีเกมที่ดีกว่า เจ๋งกว่า แล้วก็เอ่อภาพสวยกว่า นั่นก็คือเกมอย่าง Skibidi Toilet Defense นั่นเอง เกมนี้เนี่ยถ้าเราไปดูจากที่มัน Activate เนี่ย แม่งมีคนเล่นประมาณ หมื่น กว่าคนเลย และมียอด visit รวมกันกว่าไอ้เหี้ยสิบเอ็ด กว่าล้าน เกือบจะ สิบสอง ล้านแล้ว เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่โคตรมาแรงเลย และผมเดานะว่ามันอาจจะมาแซงไอ้เกมอย่าง Toilet Tower Defense ได้ ถ้ามันไอ้เกมนี้กลับมาเปิดนะ เออ เพราะว่าผมไปดูมาคร่าวๆแล้วเกมนี้เนี่ยแม่งภาพโคตรสวย กูบอกตรงๆเลยแม่งแบบ คือถ้าท่านผู้ชมนึกไม่ออกนะ Toilet Tower Defense เนี่ยเปรียบเสมือนกับ All Star ส่วน Skibi Defense เนี่ยแม่งคือ Anime Adventure ที่แม่งภาพสวยกว่าแล้วก็สนุกกว่า แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเหมือนมีโค้ดมาค่อนข้างเยอะเลย มีแบบโค้ด like โค้ด favorite อะไรพวกนี้ด้วย มาเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลย อ่ะ ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ใส่โค้ดไปเป็นที่เรียบร้อยให้หมดแล้วนะ เราก็จะได้มาประมาณ ห้าพัน กว่าเหรียญ ห้าพัน กว่าซี โดยผมเนี่ยได้เอ่อไปเปิดไอ้กล่องมา ผมก็ได้มาแบบโอ้ ได้มาประมาณ หกร้อย โอ้ ครั้งที่แล้วผมได้มาประมาณ ห้าร้อย นะ ตอนนี้ได้มา หกร้อย เลย โดยในเกมนี้เนี่ยมันจะไม่มีระบบสุ่มเหมือนเกมอื่นนะ มันจะมีแต่แบบให้กูซื้ออย่างเดียวอะ แล้วราคาแม่งก็แพงชิบหายเลย ดูดิ อย่างไอเนี่ย Camera Strider พอตัวถัดไปเนี่ยแม่ง High Tech Camera Man แม่ง สองหมื่น กว่าบาท คือแบบราคามันก้าวกระโดดมากเลยอะ แต่แค่เราดูหน้าเมนูของเกมเนี่ยแม่งก็รู้ได้เลยว่าแม่งเกมนี้แม่งแบบภาพโคตรสวยอะ โดยผมคิดว่าผมจะซื้อไอ้ไอ้ตัวนี้แล้วกันนะ เพราะว่ามันเหมือนแบบ fire rate มันค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าผมคิดว่าเกมพวกนี้มันน่าจะวัดกันที่ fire rate มากกว่า เป็นแบบเอ่อการโจมตี per minute per second อะไรพวกเนี้ย ซื้อเลย นี่ equip ไป เหลืออยู่ สองพันสองร้อย เราซื้ออะไรดี เอาตัวนี้แล้วกัน มา Researcher Cameraman ปุ๊บ ซื้อไปเลย equip โห ตอนนี้กูโคตรจนเลย ท่านผู้ชม มาให้หมดเลย นี่ โอเค ได้ Tower Stat are not finished don't mind them ก็เหมือนเกมนี้ยังไม่สำเร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มันเหมือนอาจจะมีแบบเกมที่มันไม่สมดุลไม่ balance บ้างก็ไม่ต้องโทษมันแล้วกัน โทษผู้พัฒนาและสำคัญเกมนี้แม่งเป็น อาร์ หก เลยนะท่านผู้ชม เพลงโคตรดังเลย ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมได้ยินหรือเปล่า แต่กูได้ยินชัด นี่เกมโคตรสวย มีปุ่มปิดเพลงไหมเนี่ย เอ่อ นี่ไง แล้วก็ตอนนี้เนี่ย หน้าเมนูของ Roblox มันเพิ่มขึ้นมาใหม่เลยนะ ผมว่ามัน เออ โคตรสวย อันนี้คือผมยอมรับเลยนี่คืออัปเดตที่ดีมากนะ ท่านผู้ชมสังเกตว่ามันดูมินิมอลขึ้นเยอะเลยนะว่าในโทรศัพท์เนี่ยเขาอัปเดตหรือยังแต่ในคอมเนี่ยเขาอัปเดตเรียบร้อยเลยนะแล้วผมเห็นเหมือนเกมนี้เนี่ยแม่งวางตัวได้ไม่จำกัดด้วย คือถ้าใครคอมสเปคไม่แรงเนี่ย หรือโทรศัพท์กากๆเนี่ย คือผมแนะนำเลย แบบมึงปรับกราฟิกตรงนี้นะ กราฟิกอะ low ให้สุดเลย เพราะไม่งั้นคอมหรือมือถือมึงระเบิดแน่กูบอกเลย เสียงเฮียอะไรเนี่ย เสียงอะไรอ่ะไม่ชอบอ๋อนี่ไง เสียง Speaker Man เดี๋ยวกูต้องเบาเสียงก่อน แต่เกมนี้ดีนะเว้ย มันมีแบบปรับ volume ของ Enemy Tower ตัวเองแบบละเอียดยิบเลยอะ เฮ้ย ตัวหลุดไอ้ไอ้กูชอบ animation อะ ยิง นักวิทยาศาสตร์ โอ้โคตรกากแล้วมึงช่วยอะไรได้บ้างเนี่ย เฮ้ย อัปเกรดด้วย กูเกลียดเสียง Speaker Man มากเลย มึงได้ยินไหมกูเปิดเสียงดังๆสุดเลย ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีไอตัว Skibidi Toilet อยู่ตรงนี้ เพราะว่าผมรำคาญเสียง tower แล้ว ปิดแม่งให้หมดเลย นี่ แต่แต่มันก็เบาเกินไปกูว่าเพิ่มอีกนิดนึงละ ผมชอบเกมนี้มันมีคีย์ลัดอะไรให้บอกด้วย มันแบบมีปุ่มตัว E ก็คืออัปเกรด ปุ่มตัว E ก็คือ sell แบบแบบสะดวกมากอะ่ะ ผมบอกเลย แบบไม่ต้องมานั่งคลิกเมาส์อะไรเงี้ย แม่งดีมาก ผมบอกเลย เนี่ยจะตายหายแล้วเนี่ย เร็วๆ ไอ้เหี้ย มา แกไม่รอดแน่
แกทำร้ายเพื่อนฉัน
แกทำลายเพื่อนฉันแกไม่รอดแน่
แกไม่รอดแน่ คนอีสาน
เรียบร้อย ไป กลับมาที่ด่านหน้าเหมือนเดิม Warning Air Toilet incoming Get Tower Air Detection โอ้โห เกมนี้ไม่มีตัว Air ด้วย เกมอื่นไม่มีนะ เกมนี้แม่งทำละเอียดแบบละเอียดจริงๆอะละเอียดอย่างที่เกม Tower Defense ควรมีอะเพราะเกมอื่นแม่งกากหมด นี่ผมวางไอ้ตัว Strider ได้ละ อัปเกรดก็ แพงอะ อุ้ยเพื่อนมี มี Plunger Cameraman ด้วยว่ะ ไอตัวนี้โคตรแพงเลยนะท่านผู้ชม แต่แบบผมชอบเกมนี้มากเลย มันมีแบบตอนอัปเกรดอะมันจะมีแบบเหมือนเพิ่มชุดเกราะขึ้นมาด้วยอะมันเป็นแบบอัปเกรดแบบอัปเกรดจริงๆอะ แล้วก็ไอตัว Cameraman ตอนนี้ที่แม่งเป็นแบบทหารแบบ literally ทหารเลยอะ แต่เดี๋ยวผมว่าเกมนี้ผมน่าจะไปเล่นแบบหลังไมค์อีกทีนะ เพราะเกมน่าจะสนุกมากแบบมากๆอะ เฮ้ย ตอนนี้ถึง wave สิบสามแล้วเหรอ ผมบอกเลยเกมนี้มีสิทธิ์แซงไอ้ ที ที ดี หรือไม่ก็ Bathtub Tower Defense ค่อนข้างสูงนะ ถ้าเกมที่อย่าง ที ที ดี อ่ะ มันไม่กลับมาเร็วๆอ่ะ เพราะเดี๋ยวกระแสมันจะตกไง แล้วเกมนี้แม่งคือเกมที่แบบ quality แม่งดีมาก มันแบบ quality ดีเหมือนแบบ อะไรอะ Tower Defense Simulator อะไอเกมนั้นแม่งก็เกมโคตรดีเหมือนกัน เกมแบบน่าจะแบบดังที่สุดของแนว Tower Defense แล้วมั้งต่างชาติเล่นกันโคตรเยอะแต่ผมไม่ค่อยเห็นคนไทยเล่นกันเลยนะ อ่ะ มาท่านผู้ชมตอนนี้ผมอัพ Strider ได้ Max แล้วนะ มาอัพเลย นี่มันจะมีแบบเหมือนปืนเพิ่มขึ้นมาด้วย มา เดี๋ยวดู stat มันคร่าวๆก่อน damage ก็น่าจะใช้ได้อยู่ Attack Cooldown ห้า second Range ประมาณ โอ้ ไกลอยู่ ไอตัวนี้ไอตัวนี้น่าจะไกลมากเลยนะ Explosion Range คืออะไรอ่ะ มันเหมือนแบบ อันนี้เหรอ เป็นแบบ เป็นวง สองวงอะ เหรียญนี้คือ explosion ไหมผมไม่รู้อะอันเนี้ย เอ่อ air attack yes เออตัวนี้คือตัวตี air ได้ โอเค โอเค ตัวนี้ตี air ได้นะครับ ตัวนี้ได้หรือเปล่า เออ ตัวนี้ก็ตีได้ ตัวนี้ตีได้ไหม Plunger Man ก็ตีได้ เออ อ๋อ top bottom มันเหมือนกับแบบวงเนี่ย อันนี้คือ top อันนี้คือ bottom ถูกหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ อันนี้ตีเป็นการตีความของผมเอง แต่ก็น่าจะใช้ได้อยู่ สี่พัน ที่กูเสียไปจากการเติมโค้ด เฮ้ยเฮ้ย เออ เกือบหลุดได้ไหมเฮียใช้ได้อยู่สำหรับด่านแรก กูไม่รู้ว่าด่านสองแม่งจะโหดขนาดไหนนะ แต่ตอนนี้เงินกูเยอะมาก ผม ผมขออันนี้ก่อน เพิ่มก่อน นี่ เงินเยอะมากก็เหมือนตัวหลุดก็เพิ่มขึ้นมาด้วย เนี่ย เฮ้ย แต่ แต่เงินกูเยอะจังวะ เฮ้ย เงินเยอะเกิน ปั๊บปั๊บปั๊บกดตัว E โคตรสะดวก บอกเลย ผมเพิ่มตัวนี้ไปเรื่อยแล้วกัน Warning hidden toilet are coming get tower with hidden detection to be able โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเรามี hid เนี่ย hidden detection yes โอ้ ตอนนี้ tower ตัวไหนมีอะไรบ้างวะเนี่ย hidden detection yes อ้าว เดี๋ยวสรุปทุกตัวมันตีแบบพวกตี hidden กับตี air ได้หมดเลยนี่หว่า เฮ้ยเดี๋ยว มันมี stun ด้วยเหรอ ผู้ชมมันมี stun ด้วย stun แบบมันมี stun ให้เวลาให้บอกเลยนะ เออ เออ มัน stun แบบจริงๆ อันนี้ต้องระวังด้วย มันมีตัวแบบ unstun อะไรพวกนี้ป่ะ ผมไปดูมาแล้วมันเหมือนมีแบบพวกตัว buff ด้วยแบบที่มันเป็นแบบ dancing camera man มันจะเป็นแบบ buff damage อะไรให้ แต่ผมไม่ชัวร์นะว่ามันตัวเหี้ยอะไรเนี่ย แบบ เฮ้ย เดี๋ยว มึงมันน่ากลัวแล้วไงกู กูดูในแบบใน YouTube มันไม่น่ากลัวขนาดนี้ด้วย แต่แบบไอ้นี่มันน่ากลัวเกิน เป็นชื่ออะไร Ghost Toilet เหรอ เนี่ย Giant Toilet อุ้ยไอ้เหี้ยตัวอะไรเนี่ย ผมเห็นมันเหมือน Skibidi Toilet มันมีตัวที่มันเป็นทรงผมดราก้อนบอลด้วยอ่ะ โอ้จากห้าคนตอนนี้ครับ เหลือสี่คนเท่านั้นนั่นเองครับ แล้วมีคนชื่อว่าลาวาไก่ตันด้วย ใครวะ ไอ้นี่ไง ลาวาไก่ตัน ไอ้สองคนนี้มันมากันมาได้ไงวะ แต่งตัวโคตรเหมือนกันเลยแบบ หรือมันเป็นบั๊กของเกมวะ หรือเขาแค่แบบใส่พวกอาร์โทพวกนี้แล้วมันไม่โหลดอะ เออแต่เออมันเป็นแต่งตัวอย่างนี้จริงๆว่ะเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย มันมีสตันกันด้วยนะ ปืนโคตรใหญ่เลย โอ้ ไอ้นี่มันที่มันตัวที่มันโผล่มาตอน Speakerman โดนไอ้นั่นน่ะ เราชนะหรือยังวะ wave ยี่สิบแล้วอ่ะ เฮ้ยเราน่าจะชนะแล้วนะเว้ย เอ้ยแต่ตัวมันยังไม่ออกมาเลยอ่ะ เอ้ยเอา เอายังไม่ชนะวะ ไอสัตว์ แม่งตัวออกมาโคตรช้าเลยนะเว้ยท่านผู้ชมผมว่าเกมนี้ Optimize มันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไอพวกแบบการแบบตัวที่มันมาออก wave อะไรพวกนี้ มันค่อนข้างช้าแบบช้าเหี้ยๆเลย วันนี้ไง Devil Toilet อันนี้ น่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วล่ะ อุ้ย ชนะไหมเนี่ยกูว่าชนะชนะชนะ Devil Toilet ไอตัวหัวส้วมสามหัวที่มันสู้กับ Cameraman ไปอะ ชนะอะไรชนะ ชนะ easy เว้ย นี่อ่ะตายแล้ว All enemy have been defeated นี่ game over เราชนะแล้วเว้ย เอ๊ได้เครดิตมาเจ็ดร้อยเกมถามกูเล่นไปยี่สิบสี่นาทีห้าสิบสี่วิ ทำไมผมยังอยู่หน้าโหลดอยู่เลย แปลว่าเกมนี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะเออนี่ไงได้ละ เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมที่โคตรดีเกมหนึ่งเลยผมแนะนำเลยแล้วเป็นอีกหนึ่งคู่แข่งของ Toilet Tower Defense แล้วก็ Bathtub Tower Defense เลยนะแล้วก็มีปลดล็อก Chapter สองด้วยนะเออ มีเป็น story มีเป็นแบบ versus เป็นโอ้อันนี้มีโหมด พี วี พี นะ อันนี้ก็คือ endless endless เหมือนแบบ โหมด infinite ใน All Star อะไรพวกนี้ นั่นเองสำหรับใครที่สนใจผมจะทิ้งลิงก์เกมมาให้ได้ description เลยนั่นเองนะเป็นเกมที่สนุกโคตรสนุกเลย อ่ะสำหรับคลิปนี้ผมขอไปก่อนเองนะสวัสดีครับอย่าลืม เติมโค้ดด้วยนะเพราะว่ามันมีแบบเนี่ย redeem code ไปอ่ะไปจริงๆแล้วบายเจอกัน